ขนส่งหมายถึง การขนและการส่ง หรือการนำไปและนำมา ได้แก่ การขนส่งสิ่งของหรือสัตว์ที่ไม่สามารถจะเคลื่อนตัวเองได้ จากจุดหนึ่งเพื่อส่งไปยังจุดหมายปลายทางที่ต้องการ ในขณะที่การนำไปและการนำมา คือนำคน มนุษย์ หรือผู้โดยสารที่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองได้ตามเครื่องหมายสากล ไปยังจุดหมายปลายทางได้ กองขนส่งสำนักงานสนับสนุนหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มีหน้าที่ดำเนินการขนส่งสิ่งอุปกรณ์และกำลังพล สนับสนุนส่วนราชการต่างๆ รวมทั้งงานบรรเทาสาธารณภัย และสนับสนุนการขนส่งให้แก่ส่วนราชการอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย งานด้านสวัสดิการให้กับกำลังพลของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการจัดรถยนต์โดยสารรับส่งกำลังพล ซึ่งปฏิบัติงานในพื้นที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รวม 5 เส้นทาง ดำเนินการซ่อมบำรุงรถยนต์ เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับกำลังพลหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เช่น เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ยางรถยนต์ จัดยานพาหนะสนับสนุนส่วนราชการในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม จัดยานพาหนะในการรับส่งผู้ป่วยโควิด-19 เข้ารับการรักษาและส่งกลับพื้นที่อยู่อาศัย จัดพลขับสนับสนุนสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง กรมควบคุมโรค ในการปฏิบัติหน้าที่ขับรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทาน และรถพระราชทานตรวจวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษ ตรวจคัดกรองหาผู้ติดเชื้อโควิด-19 เชิงรุก ประสานกรมการขนส่งทางบก เพื่อให้ดำเนินการตรวจวัดควันดำ เนื่องจากปัจจุบันปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอน ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ และการลดอายุขัยของประชาชนโดยตรง โดยได้ยึดถือระเบียบหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ว่าด้วยการควบคุมและการใช้รถราชการ พุทธศักราช 2564